นะวันนี้หนีเข้าบ้านมาขอนอนกับพี่ๆ บัวทองกับพวกนี้เขา รักกันนะครับเขานอนอยู่ด้วยกันตลอด ไม่ทำร้ายกัน เขานอนพิง สวัสดีครับ เห็นถามกันมาเยอะนะครับเกี่ยวกับเจ้าบัวทองนะครับวันนี้ก็จะให้มาทำความรู้จักกันเนี่ยครับบางคน <laughs> บอกว่าเฮ้ยนอนกับน้องบางแก้วน้องบางแก้วตัวเก่งหรอจริงไหมนะครับหมาบ้านนี้คือ อ่าชินกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับโดยการที่ว่าผมเลี้ยงมาก่อนหน้านี้แล้วเขาชินกันแล้วเขาก็ไม่ยุ่งกันไม่ทำร้ายกันเนี่ยเจ้าไซบีเรียนผมก็ไม่ยุ่ง นะครับก็ต่างคนต่างอยู่ ก็มาแนะนำกันนะครับบัวทองเนี่ยมาอยู่กับเราได้ประมาณปีกว่าๆแล้ว ซึ่งน้องโดนทำร้ายมาแล้วครับเราได้ความอนุเคราะห์เมตตาจากคุณหมอวีนะครับช่วย รักษาให้แล้วน้องเนี่ยไม่สามารถ หากินเองตามธรรมชาติได้นะครับด้วยความที่ว่าหนึ่งคือน้องโดนรถทับแล้วก็โดนของแหลมทำร้ายมาตรงศีรษะนะครับ ดูจากการเดินเนี่ยน้องเขาจะ อ่าเดินขาลากนิดนึงอันนี้ก็คือจะเลี้ยงไว้ คือไม่เรียกว่าเลี้ยงอะครับคือ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน ก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ คือผมก็อันนี้คือกรงหมาเก่านะครับผมก็ทำน้ำไม่ให้แล้วผมก็มีไอ้เจ้าตะกรวดอินโดเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละผมแต่ผมเลี้ยงปล่อย ก็ถ้าอยากจะเข้าไป ในบ้านไปลงอ่างลงน้ำก็ปล่อยเขาเนี่ยครับเราจะมาดูตรงขาของน้องเขานะครับ ขาของน้องเขาเนี่ย จะ เดินไม่สามารถยกตัวได้สูงแล้วเขาไม่สามารถวิ่งเร็วได้ตามปกติเขาจะค่อยๆอย่างเงี้ยค่อยๆคลานไปแล้วเนี่ยตรงหัว หัวเขาเนี่ยครับคือโดนของแหลมทำร้ายมานะครับ น่าจะไม่โดนจอบหรืออะไรเนี่ยกะโหลกเขาเลยแตก ก็ตอนนี้ก็ เอามาฟื้นฟูเอามาเยียวยาได้ในศพอ่าในระดับที่ ไม่เป็นอะไรละ ทางทางคุณหมอวีแจ้งว่าเออตอนนี้แต่แค่เขาไม่สามารถหากินเองได้ตามธรรมชาตินะครับ